สวัสดีครับ ขยับรับวันไหนวันนี้นะครับ เราจะเสนอท่าออกกำลังกาย ซึ่งเป็นท่าออกกำลังกายสำหรับกล้ามเนื้ออุ้งเชิงกรานและกล้ามเนื้อหน้าท้องส่วนล่างนะครับ ถ้าพร้อมแล้วเนี่ยครับเราไปรับชมกันนะครับ ท่าการออกกำลังกายเรียกว่า pelvic stabilizing exercise ในการเตรียมออกกำลังกายท่านี้นะครับ จะเริ่มจากการนอนลงบนพื้น กดหลังลงติดพื้นนะครับ แล้วเกร็งกล้ามเนื้อหน้าท้องไว้ อย่ากกั้นหายใจนะครับ ชันขาข้างใดข้างหนึ่งไว้นะครับ อีกข้างอีกข้างหนึ่งเนี่ยให้เหยียดออก เอาข้างที่เหยียดออกนั้นค่อยๆ งอเข่างอสะโพกอย่างช้าๆนะครับ แล้วก็ค่อยๆเหยียดข้างนั้นออกไปอย่างช้าๆ ขณะที่ทำท่านี้อย่าให้สะโพกอีกข้างหนึ่งขยับนะครับ ในขณะทำพยายามอย่ากกั้นหายใจครับ ครับสำหรับท่าออกกำลังกายอุ้งเชิงกรานที่เห็นนะครับ เป็นท่าออกกำลังกายที่มีความสำคัญสำหรับลดอาการปวดหลังและป้องกันการปวดหลังได้นะครับ ท่านี้เนี่ยถ้าเกิดเราจะทำกันอยู่ที่บ้านเนี่ยนะครับ ก็แนะนำให้ทำอย่างน้อยนะ สิบถึงสิบห้า ครั้งต่อเนื่องกันไปนะครับทำอย่างน้อย สองถึงสาม เซตนะครับ ซึ่งก็จะช่วยทำให้ร่างกายของท่านให้อุ้งเชิงกรานและกล้ามเนื้อหน้าท้องส่วนล่างของท่านเนี่ยแข็งแรงมากขึ้นนะครับ
สุขภาพทั้งกายและใจ อยากให้มันดีต้องทำให้ได้ ด้วยตัวของเราเอง